เมื่อวานนี้เป็นการยืนยันให้เห็นถึงความสัมพันธ์ว่าเสียงของบุคคลที่สนทนากันอยู่ในคลิปเสียงดังกล่าวนั้นรู้จักกับท่านประธานท่านประธานนี่เป็นใครแน่นอนว่าเพจ Facebook ของทางคุณสิทธาเบี้ยบังเกิดครับได้ออกมาเผยแพร่คลิปเสียงซึ่งเป็นเสียงของบุคคลสองคนได้พูดคุยกันพร้อมกับข้อความโดยระบุว่าคลิปเสียงท่านประธานกับพยานที่เป็นผู้ติดตามยอมกลับใจมาให้การกับผมเพราะว่าเอื้อมระอากับพฤติกรรมของท่านประธานผู้นี้ตอนนี้ทาง ดี เอส ไอ ครับได้พาพยานเข้าโครงการคุ้มครองพยานไปเรียบร้อยแล้วด้วยหลังจากที่คลิปดังกล่าวนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไปไม่นานครับคุณผู้ชมครับเพจ Facebook ของทางคุณสามารถเจนชัยจิตวัฒนิตนะครับได้โพสต์ภาพประกาศของคณะปฏิรูปฉบับที่ ยี่สิบเอ็ด เรื่องห้ามการดักฟังทางโทรศัพท์หรือเครื่องมือสื่อสารใดๆพร้อมระบุด้วยว่าในวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้ตัวท่านเองจะเดินทางไปแจ้งความเด็กซื้อน้ำข้อหาลักลอบดักฟังขู่ทนายด้วยการใช้กฎหมายเหรอพี่สามารถอยู่ๆก็จำเสียงตนเองได้เฉยเลยปฏิเสธมาตั้งนานผมมั่นใจว่ามันไม่ผิดกฎหมายและเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์กับสาธารณชนอีกด้วยไม่อย่างนั้นแล้วผมคงไม่เปิดหน้าสู้หรอกครับพี่